มาจากบุรีรัมย์ครับหลังเขาพนมรุ้งครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ดู YouTube แล้วครับดูมาประมาณปีกว่าแล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะทีนี้คุณแม่ ท่านไปเจอพูดเรื่องเกี่ยวกับพญานาค ทีนี้ตัว ผมเองก็สองปีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพญานาคเพราะเราอยู่อีกเส้นทางสายหนึ่ง ก็เลยคิดในใจว่าจะหาคน ดูเรื่องแบบนี้แต่ก็หาไม่ได้ หลายๆคนที่เราไป ติดต่อเขาก็เหมือนกับไม่มีบุญกรรมสัมพันธ์กับเรา พอดีเห็นท่านแม่พูดเรื่องพญานาค ในจิตสำนึกภายใต้ลึกๆว่าใช่เลยคนนี้ต้องสามารถที่จะแก้ไขเรื่องราวพญานาคได้ เพราะเรื่องราวพญานาคเป็นเรื่องราวที่ลึกลับมาก
ค่ะ
และมีหนึ่งเรื่องครับที่นิยายปรำปราในประเทศไทยจะได้ยินบ่อยนั่นคือเมืองบาดาลป้าแก้ว
เอาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เมืองบาดาลแม่บอกเลยว่าหลายๆคนคงคล้ายๆแม่ล่ะที่ไม่เคยตกน้ำสมัยแม่อยู่ป
อืม
สี่
อืม
ที่วัดที่โรงเรียนวัดวิเวกการามบางลำพู
ครับ
เพื่อนทั้งหมดมีอยู่เก้าท่านเก้าคน
อืม
นะไม่มีผู้ชายสองคนผู้หญิงเจ็ดคนน่ะ
ครับ
และแม่ก็เป็นหัวหน้าร้องเพลงชาติเพื่อนผู้ชายก็เป็นหัวหน้าสวดมนต์
ครับ
นะคะแล้วการเรียนหนังสือเนี่ยแม่จะตัวเล็กกว่าเพื่อน
อืม
แล้วก็เพื่อนก็อิจฉา
ครับ
วันนั้นจำได้ว่าเรา สอบเสร็จแล้วก็ลงไปพายเรือเพื่อนก็เลยแกล้งแม่จมน้ำลงไป
อืม อืม
จมลงไปเลย
ครับ
แต่อัศจรรย์ยังไงรู้ไหมลูก
เกิดอะไรขึ้นครับ
เหมือนกับกายแม่เป็นกายทิพย์อะไรอะนะแม่ก็เห็นแล้วเขาให้แม่เดินทางเราไปเมืองบาดาลเลย
อืม
แม่ลงไปเลยนะแล้วจะเห็นวังมีเพชรนิลจินดาเยอะหมดเลยแล้วมี
อืม
มีพญานาคอะเหมือนกับงูอะนะแต่สีสวยมากเลย
ครับ ปกปักรักษา
ใช่แม่หายไปสองชั่วโมงนะถ้าเป็นคนอื่นนะคงไม่รอดแล้ว
เสียชีวิตใช่ครับ
แล้วลุงเนี่ยคนที่อยู่บนนี้บอกว่าจมน้ำจมน้ำลงไปช่วยลุงเล็กชื่อลุงเล็กนะสมัยนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
กระโจนลงไปช่วยแม่ขึ้นมาลูกปอรู้ไหมว่าแม่เนี่ยตัวเขียวหมดละ
อืม
เอาแม่เนี่ยแบกรอบวัดเลยวัดบางลำพูที่นั่นอ่ะวัดแบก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 เขย่าแม่
ครับ
ให้หายใจได้ละทรายเต็มปากเลย
อ
แล้วก็ดูดเอาควักอะไรออกมาก็
ืม
ท้องเนี่ยมันก็โลโลหายแล้วก็เออฟื้นขึ้นมาแล้วแม่ก็จำได้ว่าแม่ลงไปเมืองบาดาล
อืม
แล้วเขาชวนแม่อยู่แม่ก็บอกว่ายังเถียงกับ เถียงกับนักขราชเลยว่าแม่เนี่ยไม่ได้ แม่ต้องขึ้นมาดูแลคุณแม่
อืม อืม
กลับขึ้นมาพอ ส่งลุงก็มาส่งที่บ้านปุ๊บคุณแม่ตีเลย
อืม
เพราะสอบเสร็จทำไมไม่รีบกลับบ้านพวกเราซนกัน
ครับ แล้วแท้จริง
พญานาคไม่ใช่มีอยู่ในท้องในเมืองมนุษย์เออไม่ใช่อยู่ในเมืองแม่น้ำนะ
ครับ
บนภูเขาก็มีบนท้องฟ้าก็มีเป็นทิพย์ค่ะ
อืม อืม อืม
เป็นทิพย์
แล้วในเมืองบาดาลจริงใครอาศัยอยู่ครับอาจารย์แม่ช่อแก้ว
เจ้าบาดาล
ออกเป็นเจ้าบาดาล
เจ้าบาดาล
เป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นร่างลักษณะแบบไหนครับ
ตอนที่สมัยที่แม่จมน้ำก็เป็นเหมือนกับ ยาวๆอ่ะเหมือนงูอะไรนะแต่ว่าเสียนไม่เหมือนใคร
อืม อืม อืมบ้านเมืองข้างล่างก็
เมื่อข้างล่างสว่างสวัยมีเป็นทิพย์เหมือนกับมีเป็นชั้นๆเป็นแก้วเป็นหินใสๆสวยๆหมดเลย
อืม อืมฮึ
ค่ะ
นะครับนี่คือเมืองบาดาล
อันนี้เรื่องจริงนะคะไม่ได้โกหกอธิษฐานแล้วบอกว่าเรื่องจริงคือแม่เล่าอะไรแม่ก็เล่าเรื่องนี้ตลอดว่าแม่เคยลงจมน้ำตายไปแล้วครั้งหนึ่งคือคนที่ผูกพันกันในอดีตชาติเนี่ยนะคะ
นะครับ อืม ครับ
มันต้องมาเจอเรื่องตรงนี้เราต้องผ่านอะไรแบบนี้
อืม ครับ
แม้ว่าแม่เมืองสมัยหนึ่งแม่คงอยู่ในเมืองบาดาล
อืม
ซึ่งเขาต้องลงไป
ที่จริงแล้วผมเองเดินทางสายธรรมะสายจี้กงกินเจมาสิบกว่าปีแล้ว แต่พอมาเจอเรื่องพญานาคไม่สามารถแก้ได้ แต่พอมาเจอท่านแม่ ด้วยความรู้สึกที่เราบำเพ็ญปฏิบัติมาดีก่อน ท่านแม่ทักถูกหมดเลย เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากและอีกอย่างหนึ่งก็ชื่นชมว่าแม่เขาปฏิบัติดีจริงถึงกล้าพูดออกมา ถ้าไม่ดีจริงผมจะเสียเงินและเดินออกเลยหลายครั้งที่มีเกจิหรือผู้รู้เขาดูให้เขาก็ไม่สามารถดูให้เราได้ แต่ตอนนี้แม่ถ้าถามว่าเป็นของจริงไหม ผมการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่รู้จริง นะครับนี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเพราะว่าท่านมีบุญเก่า สายของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเป็นสายคือทางฤทธิ์อำนาจจิตสามารถหลุดพ้นเข้าสู่แดนนิพพานได้ แต่นี้บางสายเมื่อเจอเคสบางเคสเหมือนกับหมอ ที่เราเป็นมะเร็งอ่ะเราไปหาหมอฟันมันก็ไม่หาย เคสเดียวกันถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เรามาเจอแม่มันป่วยทางจิต วิญญาณเก่าที่ทับถมมา เรื่องนี้รหัสกรรมตัวนี้ไม่มีใครสามารถถอดได้ถ้าเราไม่มีบุญกรรมสัมพันธ์กับบุคคลคนนี้
อิทธิญาณผ่ากรรมยอดปาฏิหาริย์ดวงตกอาภัพอับโชค ภูตผีอาถรรพ์ภัยลี้ลับทางออกเหนือคำอธิบาย
เจ้าแก้วเสกน้ำให้ให้ดื่มครับมันก็เหมือนมีอะไรวิ่งออกมาจากตัวเรา มันเบาครับรู้สึกเย็นลง รู้สึกดีครับเขาทำมาแล้วรู้สึกดีครับเย็นลงกว่าเดิมเยอะครับ
คุณแม่
หนึ่งอภิญญาจิตอย่างรู้
รู้วาระจิตหมดเลยว่าเราไปทำอะไรมาบ้างเป็นบุญมากนะที่หา คนแบบคุณแม่นี่คงยากไม่ต้องไปบอกอะไรท่านก็สามารถ
อืม
ทายเราได้หมดเลยว่าเรานิสัยยังไงไปทำชั่วทำดีอะไรมาท่านรู้หมด
โอ้เป็นมาสิบกว่าปีได้แล้วมั้ยคือไปหาหลายอาจารย์ก็ไม่ดีขึ้นนะไปหลายที่เลยเขาว่าวัดไหนดังๆก็ไปแล้วก็ ไปอาบน้ำมนต์ไปเข้าพิธีอะไรหลายๆอย่างพอแม่ทำพอแม่รักษาแล้วดีขึ้นแบบพอกลับไปถึงบ้านนั้นมันหายหมดเลยถึงบอกว่าโหไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องนี้จริงๆเลย หายแม่นี่เก่งแม่จะรู้หมดเลยแม่จะถามว่าเป็นนั้นงี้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 ใช่หมดเลย ใช่ไหมใช่ไหมเป็นอะไรอะไรนี่แม่บอกว่าก็ใช่แบบที่แม่ถามหมด เรื่องจริงแล้วมันยังงงเอ๊ะแม่รู้ได้ไงงงนะ งงค่ะงงงงจริงๆแม่รู้นะรู้ไปทุกเรื่องเลยอ่ะ
มาหาอาจารย์แม่ช่อแก้ว รู้สึกว่าดีขึ้นทุกอย่างเลย กิจการทุกอย่างสำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีทุกอย่าง จากที่แบบงานไม่ค่อยเข้า ทีนี้ออเดอร์สั่งมาทำแทบไม่ทันเลยค่ะ ดีมาตลอด ต้องรับลูกน้องเพิ่ม
มาตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งใจมาท่านแม่โดยตรงแต่ไม่ได้คิดท้าทายแม่นะรู้ว่าแม่เก่งจริงรู้ด้วยจิตมาก่อนแล้วว่าแม่จะช่วยลูกคนนี้ได้ วันนี้แม่ก็ปลดเปลื้องพันธนาการเรื่องของวิญญาณและให้คำตอบเรื่องของพญานาคที่อยู่ในร่างติดตามมา สามพัน ปีพญานาคแต่ก่อนเราเคยพูดว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราไม่คิดว่าพญานาคคือเป็นเทพชั้นสูงอีกภพหนึ่งที่เขาบำเพ็ญมาดีเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในรูปแบบของโอปาติกะเป็นเทพชั้นสูงแต่เราไม่รู้เราเป็นมนุษย์คิดว่าตัวเองถือศีลกินเจมาดีไปลบหลู่ ตอนนี้สรุปแล้วว่าเรื่องของพญานาคหมดความสงสัย เรื่องของภาควิญญาณโอปาติกะ ถ้าใครเกี่ยวเนื่องเรื่องพวกนี้ ลึกๆแล้วถ้าไม่มีกูรูหรือมีอาจารย์ที่เก่งจริงๆเราจะหาทางออกไม่ได้จริงๆว่าเกี่ยวเนื่องยังไง อย่าบอกว่านับถือพญานาคแล้วรวยไม่ใช่นะครับ ต้องเข้าใจว่าเรามีกรรมกันมาก่อนยังไง ถ้าแม่ไม่เปิดให้แม่ไม่พูดวันนี้ผมเองก็ยังคาราคาซังในใจอยู่ สองปีเต็มๆที่จะหาคนดูเรื่องพวกนี้ถ่ายแล้วดูข้างในเราเป็นยังไงไม่มีใครดูได้สักคน เพิ่งมีท่านแม่ ท่านนี้แหละที่ดูให้และยอมรับเกี่ยวกับเรื่องพญานาค ว่าพญานาคนั้นลึกลับซับซ้อนมาก เป็นภพจิตชิ้นลึกมาก วันนี้ที่เป็นออกวิทยาทานเรื่องของการมาให้แม่ดูแล้วก็แม่พูดถูกทุกอย่างที่โดยที่ว่าไม่ต้องถามวันเดือนปีเกิด ทุกครั้งเราไปดูดวงจะมีคำแรกคือวันเดือนปีเกิด แล้วดูตามพรหมชาติมั่ง ลากไปนู่นมาชนนี่มั่ง แค่นั้นเราก็รู้แล้วว่าอิงตามตำรา ไม่ใช่จากญาณที่ปฏิบัติจริง ถูกไหมครับ แต่ของคุณแม่นี้ท่านปฏิบัติได้จริง เป็นบุญญาฤทธิ์เก่าของท่านมาเองที่จะปลดเปลืองภาควิญญาณ ที่เราเกี่ยวเนื่องกันมาหลายภพหลายชาติณวันนี้บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่มีบุญกรรมสัมพันธ์กับแม่แล้ว ที่แม่บอกไว้สวดมนต์ถ้ามีบุญสัมพันธ์ก็เจอถ้าไม่มีต่อให้จะมาก็ยังมาไม่ได้เลยเพราะบุญกรรมสัมพันธ์จูนกันไม่ได้
อิทธิญาณผ่ากรรม รวมญาณบารมี พระมหาเกจิอาจารย์ระดับตำนานอาทิ หลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุ